คุณเพนคะนี่ค่ะ ที่พระท่านยืนอยู่หน้าห้องน้ำนะสูงเกือบถึงหน้าอกท่านนะคะความสูงที่ถมดินนะคะ ท่านจะ สร้างตรงนั้นค่ะเพราะอันเก่าเนี่ยก็คือต้องทุบทิ้ง
ความลึกความลึก
ความลึกเนี่ยเกือบหน้าอกท่านเห็นไหมคะท่านกำลังดูอยู่ คือถ้าถมดินตรงนี้มันก็ไม่มีผลว่ามันสึกหรอมากท่านก็เลยเอาตรงนู้นถมแล้วค่ะ
แล้วก็มันผุพังหมดแล้ว
มันผุพังหมดค่ะนี่ค่ะ
เก็บน้ำไม่อยู่
นี่ค่ะ ความลึกให้เห็นชัดๆเลยที่พระอาจารย์ยืนเนาะห้องน้ำมันก็พังหมดแล้ว ก็เลยว่าที่ถมไปนี่เกือบถึงหน้าอกท่านแล้วค่ะ พร้อมที่จะ สร้างได้เนาะพระอาจารย์เมื่อเช้านี้ที่ดูช่างเขา
เก็บแล้วก็แน่นแล้วเนี่ย
ของวัด บึงสาเนาะเป็นช่างที่จะมาทำให้เนาะพระอาจารย์เนาะ
ช่างรับเหมา
ไหนคะพระอาจารย์ตั้งตรงไหนคะที่พระอาจารย์ยืนเลยเหรอคะ
ตั้งที่นี่แหละ
อ๋อค่ะที่นี่เนาะ สามห้องก็เป็นสังกะสีแบบที่บอกเนาะข้างๆก็เป็น เขาเรียกไม่ถูกคล้ายๆสังกะสีแต่ดีกว่านะคะพระอาจารย์สามห้องห้องหนึ่งของพระนะคะ
ที่สังสีโรซิ่งที่หนาๆที่ราคา
โรซินใช่ค่ะพระอาจารย์คะญาติโยมบอกว่าFC บอกว่าห้องหนึ่งของพระส่วนตัวไปเลยอีกสองห้องของญาติโยมเหมือนที่วัดบึงสานี่มันก็มีห้องน้ำพระนะคะ นี่ค่ะคุณพี่เพนอยากถ่ายให้ดูนะคะ
เชื่อมดูกมันแล้วก็
ค่ะ นี่ค่ะ ตรงที่ท่านยืนสามห้องแล้วก็ความสูงแล้วที่หน้าอกท่านเมื่อกี้ท่านยืนตรงนี้นะคะ คุณเพนคะนี่ค่ะ ที่พระท่านยืนอยู่หน้าห้องน้ำนะสูงเกือบถึงหน้าอกท่านนะคะความสูงที่ถมดินนะคะ ท่านจะ สร้างตรงนั้นค่ะเพราะอันเก่าเนี่ยก็คือต้องทุบทิ้ง
ความลึกความลึก
ความลึกเนี่ยเกือบหน้าอกท่านเห็นไหมคะท่านกำลังดูอยู่ คือถ้าถมดินตรงนี้มันก็ไม่มีผลว่ามันสึกหรอมากท่านก็เลยเอาตรงนู้นถมแล้วค่ะ
แล้วก็มันผุพังหมดแล้ว
มันผุพังหมดค่ะนี่ค่ะ
เก็บน้ำไม่อยู่
นี่ค่ะ ความลึกให้เห็นชัดๆเลยที่พระอาจารย์ยืนเนาะห้องน้ำมันก็พังหมดแล้ว ก็เลยว่าที่ถมไปนี่เกือบถึงหน้าอกท่านแล้วค่ะ พร้อมที่จะ สร้างได้เนาะพระอาจารย์เมื่อเช้านี้ที่ดูช่างเขา
แล้วก็แน่นแล้วเนี่ย
ของวัด บึงสาเนาะเป็นช่างที่จะมาทำให้เนาะพระอาจารย์เนาะ
ช่างรับเหมา
ไหนคะพระอาจารย์ตั้งตรงไหนคะที่พระอาจารย์ยืนเลยเหรอคะ
ตั้งที่นี่แหละ
อ๋อค่ะที่นี่เนาะ สามห้องก็เป็นสังกะสีแบบที่บอกเนาะข้างๆก็เป็น เขาเรียกไม่ถูกคล้ายๆสังกะสีแต่ดีกว่านะคะพระอาจารย์สามห้องห้องหนึ่งของพระนะคะ
ที่สังสีโรซิ่งที่หนาๆที่ราคา
โรซินใช่ค่ะพระอาจารย์คะญาติโยมบอกว่าFC บอกว่าห้องหนึ่งของพระส่วนตัวไปเลยอีกสองห้องของญาติโยมเหมือนที่วัดบึงสานี่มันก็มีห้องน้ำพระนะคะ นี่ค่ะคุณพี่เพนอยากถ่ายให้ดูนะคะ
เชื่อมดูกมันแล้วก็
ค่ะ นี่ค่ะ ตรงที่ท่านยืนสามห้องแล้วก็ความสูงแล้วที่หน้าอกท่านเมื่อกี้ท่านยืนตรงนี้นะคะ